สวัสดีครับ สำหรับการเชื่อมต่อหลอด แอล อี ดี หลายๆ หลอดเข้ากับบอร์ด micro:bit ก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ คล้ายๆกับที่เราต่อหลอด แอล อี ดี หลอดเดียวนะฮะ ในการต่อหลอดเดียวเนี่ยเราจะต้องทราบว่า แอล อี ดี ที่เราจะเอามาต่อนะครับ จะต่อกับพอร์ตใด นะครับ แล้วตอนนี้เราก็ทราบแล้วว่า <coughs> พอร์ตแต่ละพอร์ตถ้าเป็น logic หนึ่งนะฮะ ก็จะให้แรงดันไฟฟ้าออกมาประมาณ สาม โวลต์ แล้วคำนวณตัวต้านทานมาต่อตรงนี้ได้ คราวนี้ตัว micro:bit เองนะครับ มีพอร์ตหรือมีขาจำนวนมาก นะครับ แต่เราก็ต้องดูด้วยนะฮะว่าขาใดนะครับ สามารถนำมาต่อกับ แอล อี ดี ภายนอกได้ เพราะว่าขาบางขานะฮะ จะถูกใช้ในการสื่อสารข้อมูลแบบอนุกรม บางขาถูกใช้ในการสแกน แอล อี ดี บนนี้ด้วย นะครับ คราวนี้ถ้าเรามองแบบง่ายๆเลยนะฮะ ขาที่ต่อกับ แอล อี ดี ได้แน่ๆนะฮะ ก็มักจะเป็นขาที่อยู่ด้านนอกครับ ที่เป็นขาใหญ่ๆนะฮะ ขาศูนย์ ขาหนึ่ง ขาสองนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราต่อ แอล อี ดี สาม หลอด เราสามารถต่อกับ ขาศูนย์ ขาหนึ่ง ขาสอง ได้โดยตรงนะครับ เพราะฉะนั้นการต่อวงจรแบบนี้นะฮะ ถ้าการใช้งานของเราไม่ซับซ้อนมาก เป็นงานง่ายๆแบบนี้ ตรงนี้อาจจะใช้สายแบบปากคีบ ปากจระเข้นะฮะ แล้วก็มาหนีบกับตัวต้านทานก็ได้นะครับ จากนั้นเนี่ยออกจากตัวต้านทานมา ก็ไปต่อเข้ากับขาบวกนะครับ หรือขาแอโนดของหลอด แอล อี ดี นะครับ และ แอล อี ดี แต่ละหลอดนะครับ ขาลบหรือขาแคโทดก็เชื่อมต่อกันและต่อลงกาว ตัวอย่างนี้นะครับ เป็นการต่อ แอล อี ดี สาม หลอดนะครับ เข้ากับ micro:bit แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการต่อ แอล อี ดี มากกว่า สาม หลอดนะครับ เรามีความจำเป็นต้องใช้พอร์ตเล็กๆตรงนี้ด้วยครับ นะที่เป็นขาเล็กๆตรงนี้นะฮะ แต่การนำ ขาตรงนี้มาใช้นะฮะ เราไม่สามารถเอาปากคีบไปต่อโดยตรงได้นะครับ ก็ต้องใช้ตัวขยายนะฮะ อาจจะมีบอร์ดขยายมีอยู่ด้วยกันหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับ อย่างตัวอย่างนี้นะครับ ผมใช้บอร์ดขยายนะฮะ ที่ราคาไม่แพงมากนะครับ ต่อกับ แอล อี ดี จำนวน แปด หลอด นะฮะ การต่อแบบนี้เวลาต่อจริงๆนะครับ เราอาจจะต้องมีการบัดกรีสายสัญญาณออกมา หรืออาจจะใช้ ตัวขยายบอร์ดตัวนี้นะครับ ไปต่อเชื่อมกับ protoboard นะฮะ หรือแผงที่ใช้ในการต่อวงจร เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับ ที่เป็นตัวขยายบอร์ด micro:bit เนี่ย ที่ต่อกับ protoboard เลยก็มีนะฮะ คราวนี้ถ้าเราสังเกตดูตรงนี้นะครับ ขามีจำนวนมาก นะฮะ แต่ตามที่ผมได้กล่าวไปแล้วนะฮะว่า บางขาเนี่ยถูกใช้เป็นกรณีพิเศษ บางขาถูกใช้ในการสแกนหลอด แอล อี ดี ที่เป็นหน่วยแสดงผลที่อยู่บน micro:bit นะฮะ จากตัวอย่างนี้นะครับ ตัวขยายบอร์ดตัวนี้นะครับ เขาบอกไปแล้วว่าขาที่สามารถเอาไปต่อกับอุปกรณ์ output หรือ แอล อี ดี ได้โดยตรงนะฮะ ก็มีขา ศูนย์ ขา หนึ่ง ขา สอง นะครับ ขา ห้า ขา แปด นะครับ ขา สิบเอ็ด ขา สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก นั้นขาเหล่านี้นะฮะ สามารถจะต่อ แอล อี ดี และเขียนโปรแกรม control ได้อย่างง่ายดายเลย นะฮะ คราวนี้ลองสังเกตดูนะครับ จากตัวอย่างนี้ผมไม่ใช้ขาศูนย์นะครับ เพราะว่าขาศูนย์เนี่ยตัว micro:bit นะครับ ออกแบบมาให้สำหรับต่อกับลำโพง เพื่อแสดงเสียงโดยตรงนะครับ เพราะนั้นเนี่ยถ้าเราเอาขาศูนย์มาใช้นะครับ เราอาจจะต่อกับลำโพงที่จะส่งเสียงเพลงต่างๆออกมาไม่ได้ นะฮะ คราวนี้ถ้าเกิดว่า วงจรที่ต้องการต่อกับ micro:bit มีความซับซ้อนมากขึ้นนะครับ เราอาจมีความจำเป็นจะต้องเอา protoboard มาช่วย นะใน protoboard ตรงนี้นะครับ เราก็ต่อวงจรที่ซับซ้อนบน protoboard นี่แหละครับ นะจากนั้นเนี่ยก็เอา protoboard นี้เชื่อมต่อกับ micro:bit ซึ่งไม่ใช่เรื่องยาก ลองดูต่อไปนะครับ สำหรับการต่อวงจรที่มีความซับซ้อนนะครับ เราอาจจะต้องเอา protoboard มาใช้นะฮะ นะโดยที่ protoboard นะฮะในการใช้งานเนี่ยนะครับ แนวนี้นะฮะจะต่อถึงกันทั้งหมดเลย นะฮะแต่ว่าระหว่างแถวจะไม่ต่อกัน แถวนี้ก็ต่อถึงกันหมดเลยนะฮะแต่แถวนี้กับแถวนี้จะไม่ต่อกันนะครับ เส้นยาวๆตรงนี้นะฮะก็นิยมใช้ในการต่อกับไฟเลี้ยงนะอย่างกรณีนี้นะครับ เอาบวก ห้า โวลต์นะฮะมาต่อกับจุดนี้นะฮะเป็นไฟบวกนะฮะส่วนกาวเนี่ยก็มาต่อกับจุดนี้เป็นกาวนะฮะจากนั้นเนี่ย เราก็จัมมาอีกด้านหนึ่งด้วยนะถ้าวงจรมีความซับซ้อนมากขึ้นนะครับ บางครั้งเนี่ย ต้องต่อกับไฟเลี้ยงหรือกาวหลายจุดนะครับสำหรับการนำ protoboard มาใช้ในการเชื่อมต่อกับ micro:bit นะฮะถ้าเราไม่มีตัวขยายบอร์ด micro:bit นะฮะตรงนี้นะครับเราใช้สายคีบที่เป็นปากจระเข้ก็ได้ นะส่วนอีกด้านหนึ่งเป็นสายแบบสายจัมนะฮะคราวนี้ผมจะลองต่อวงจรโดยให้ บิตสองนี้นะครับต่อกับ แอล อี ดี ก็ไม่ใช่เรื่องยากครับ เอาตัวต้านทานมาตัวหนึ่งนะฮะมาต่อ นะฮะตัวต้านทานตัวนี้นะครับก็ ใช้ สองร้อยยี่สิบ โอห์ม นะครับถ้าคำนวณมาแล้วนะฮะอาจจะใช้ สองร้อยยี่สิบ โอห์มตัวนี้เป็น สองร้อยยี่สิบ โอห์ม นะครับจากนั้นนะครับจุดนี้นะฮะต่อกับขาสองนะฮะเราก็จ้ำตรงนี้มาเลยนะครับแล้วก็มาต่อจุดนี้ฮะ จุดนี้นะครับเพราะว่าถ้าเรามาต่อกันจุดนี้ปั๊บนะครับจุดนี้กับจุดนี้มันต่อกันก็มาถึงตัวต้านทานตรงนี้นะฮะ สองร้อยยี่สิบ โอห์มนะครับจากนั้นนะครับเอา แอล อี ดี มาต่อ นะตัว แอล อี ดี นะครับจุดนี้นะฮะเราต่อกับขาบวกนะฮะหรือ anode นะฮะแค่ anode อยู่ตรงนี้นะครับเอาตรงนี้มาวางเลย เอา แอล อี ดี มาวางนะฮะเพราะฉะนั้น แอล อี ดี จุดนี้นะครับต่อกับขาบวกเพราะฉะนั้นจากบิตสองมานะครับผ่านตัวต้านทานนะฮะและจากตัวต้านทานนี้นะครับจ้ำมายังขาบวกครับ ไม่ใช่เรื่องยากนะฮะจากนั้นขานี้นะครับก็ลงกาว จ้ำตรงนี้ไปลงกาว นะฮะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างการต่อวงจรนะฮะ ถ้าเกิดว่าวงจรมีความซับซ้อนมากขึ้นก็เอาอุปกรณ์มาต่อเพิ่มบนนี้ นะจากนั้นนะครับลองทดลองเขียนโค้ดดูนะฮะ ไม่ยากนะครับ อันนี้เราต่อกับบิตสองนะฮะ เราก็จะเอาบิตสองให้เป็น high นะครับ ใช้คำสั่งนะครับ <coughs> digital write นะครับ port สองนะครับ ให้เป็น high นะฮะ จากนั้นหน่วงเวลาไว้นิดนึงนะฮะ หน่วงเวลาไว้หนึ่งวินาที นะครับ หน่วงไว้หนึ่งวินาทีนะฮะ จากนั้นเนี่ยก็ให้พอร์ตสองเป็น low นะ digital write นะครับ พอร์ตสองเป็น low นะฮะ พอร์ตสองเป็น low นะครับ แล้วก็หน่วงเวลาไป หนึ่ง วินาที นะเราทดสอบการทำงานดูนะฮะ นะเพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็จะเป็นไฟกระพริบละ นะฮะ คราวนี้จะเห็นว่าการใช้ protoboard นะครับไม่ใช่เรื่องยากนะครับ แต่หลายหลายท่านนะครับมักจะงงว่าจุดต่างๆเหล่านี้คืออะไรนะฮะ ให้เรามองว่าจุดนี้นะครับคือจุดต่อวงจร นะแถวนี้ทั้งหมดนะครับต่อกันนะฮะ แต่ว่าระหว่างแถวไม่ต่อกันนะฮะ เราก็ใช้อุปกรณ์นี้ในการต่อวงจรที่มีความซับซ้อนบน protoboard ได้นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าวงจรไม่มีความซับซ้อนมากนะครับ อาจจะใช้ปากคีบนะครับ ใช้สัญญาณปากคีบคีบโดยตรงก็ได้นะครับ เพราะนั้นไม่ใช่เรื่องยากนะครับ ลองใช้ดูครับ